สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้นับว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆช่อง สาม ต้อนรับปีแพะกันเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดทางครอบครัวข่าว สาม ได้ประกาศปรับโฉมใหม่ให้กับช่วงข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ เรื่องเด่นเย็นนี้และ Top News ทางช่อง สาม เอช ดี จะแซ่บเวอร์ติดจรวดขนาดไหน ไปฟังเหล่าสุดยอดพิธีกรเขาร่ายมนต์เชิญชวนแฟนๆมาฟินกับทุกช่วงข่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
เปิดศักราชใหม่เที่ยงวันทันเหตุการณ์รายการข่าวทันสมัยทันโลกเลยขอคืนกำไรให้แฟนๆครอบครัวข่าวสามด้วยการปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ให้ใช้ไลกว่า งานนี้ต้องบอกว่าเต็มเปี่ยมด้วยประเด็นความฮอตข่าวดัง ในฉากแสงสีเสียงจัดเต็ม ที่ยิ่งเสริมให้ดูเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น ด้วยทีมข่าวคุณภาพคับแก้วนำโดยไก่ภาสิทธิ์เอิญปานระพีและดรหมวยอริสลา ที่ในวันแรกของการออกอากาศหนุ่มหล่อของเรา ก็ขอตัวซ้อนพี่วินไปทันเหตุการณ์ถึงนอกสตูเลยค่ะ
สตูดิโอใหม่กับรูปแบบใหม่นะคะ ก็มือเย็นเลยค่ะ
ตอนนี้ยังเย็นอยู่เลยค่ะ
จนจบรายการแล้วเราก็ยังคือยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่แต่ว่าเราก็พยายามดำเนินไปได้ทุกเบรกนะคะ
รูปแบบใหม่ค่ะ จากนี้ไปเราก็จะพัฒนาให้เข้ากับคอนเซปต์ของรายการก็คือทันเหตุการณ์ เน้นสดจากในพื้นที่ค่ะ
อีกหนึ่งรายการที่ปรับโฉมได้ถูกใจคอข่าวภาคเย็นสุดๆ ก็ต้องเรื่องเด่นเย็นนี้ ได้ทีมผู้ประกาศมือโปรเจ้าพ่อเรื่องเศรษฐกิจพี่บัญชาชุมชัยเวชและตาลปวีณมัย กระโดดมาร่วมอ่านข่าวกับกระเตนวราพรงานนี้นอกจากเนื้อหาอัดแน่น สาม คนข่าวตัวจริงยังต้องเล่นกับ Virtual Studio โดยเน้นการเล่าข่าวให้เข้าถึงคุณผู้ชมมากขึ้น และยังมีจอจราจร มาเสริมทัพทำให้รายการครอบคลุมมากขึ้น พบกับรูปแบบใหม่ของรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ได้ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางช่อง สาม Original และช่อง สาม เอช ดี สามสิบสาม ค่ะ
ก็ต้องศึกษาด้วยนะคะ วิธีการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูข่าวสนุกขึ้นนะคะ มีความตื่นเต้นมากขึ้น แล้วก็เข้าถึงเนื้อข่าวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ดูและชมกันต่อไปนะครับคำติชมเราก็อยากจะได้ เพราะว่าทุกสิ่งที่เราทำก็เพื่อให้ถึงความเข้าใจของผู้ชมเป็นหลักนะครับ ยังมีอะไรที่จะนำเสนอมากมายมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นดูเรื่องเด่นเย็นนี้โฉมใหม่กันต่อไปนะครับ
ไม่น้อยหน้ากันเลยค่ะสำหรับโฉมใหม่ของรายการข่าว Top News ที่ขอการันตีว่าคุณภาพแน่นจอ อัปเดตรวดเร็วทันใจทุกสถานการณ์ เพราะ Top News อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาที่เจาะลึกถึงขีดสุด รวมทีมผู้ประกาศเกรด A พร้อมผู้เชี่ยวชาญครบด้านทั้งโจ๊กนพจรสแอนชมพูนุชอาร์มธนภูมิ แชมป์พีรพล แถมยังเพิ่มปูมินดามาเป็นพิธีกรข่าวหลักคู่กับบ๊อบนาทีและไฮไลท์สุด special เตรียมพบกับกิตติสิงหาปัตย์ได้ในช่วง Hot News วิเคราะห์ข่าวแบบเน้นๆอีกด้วยพบรูปแบบใหม่ของรายการ Top News ได้ที่ช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด ทุกวันตลอดทั้งสัปดาห์เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
เอ๊ะทำไมยังไม่มีไฟส่องสว่าง ถือว่าใหม่จริงๆนะฮะแล้วก็ทำให้เราปั่นป่วนพอสมควร เพราะเนื่องจากคิวเยอะมากเลย คือมีการซักซ้อมกันมาล่วงหน้าประมาณสัก สองถึงสาม รอบแล้วนะครับในการโยนคิวในการสลับกันกับการนำเสนอข่าวนะแต่ก็ วันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเราทำได้ตามที่เราซ้อม
Top News ก็เป็นรูปแบบข่าวอีกแบบหนึ่งนะจะมาในช่วง prime time ใช่ไหมคะเจาะลึกด้วยนะคะแล้วก็แสดงความเป็นตัวตนของพิธีกรหรือผู้ประกาศแต่ละคนด้วยเพราะว่าจะเก่งหรือว่าจะมีความรู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านเพราะฉะนั้นความรู้เต็มๆนะคุณผู้ชมคะกินข้าวไปดูเราไปได้ด้วยค่ะ
ส่วนตอนนี้ไปร่วมงานปาร์ตี้ฉลองความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวสวยจัดชมพู่อารยากับค่ำคืนแห่งความสุขสุดยอดโดยมีซุปตาพี่เบิร์ดธงชัยมาร่วมเป็นสักขีพยานบรรยากาศชื่นมื่นมากมองไปทางไหนก็เป็นสีชมพูไปหมดเลยละค่ะคุณผู้ชม
หลังจากถ่ายทำกันมาทั้งที่ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นถึง แปด เดือนล่าสุดผู้จัดพี่หน่องอรุโนชาก็ขอนำทีมนักแสดงทั้งนางเอกชมพู่อารยาที่ควงสองคู่พระเอกต่างวัยอย่างพี่เบิร์ดธงชัยและเคนภูภูมิพร้อมแก๊งนักแสดงและทีมงานมา relax กันในงานเลี้ยงปิดกล้องละครกลกิโมโนในธีมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเรียกว่าไม่หลุดคอนเซปต์ละครกันเลยทีเดียวงานนี้เหล่าซุปตาก็ได้สนุกกันเต็มที่ก่อนจะปิดท้ายด้วยการพูดเปิดใจกันบนเวทียิ้มไปขำไปไม่หยุดเลยล่ะค่ะ
เป็นของขวัญวันเกิดให้กับแฟนๆช่องสามด้วยนะคะเพราะว่าน่าจะฉายช่วงใกล้ๆวันเกิดช่องสามพอดีนะคะก็อย่างที่บอกค่ะพวกเราก็ตั้งใจกันเต็มที่เรื่องนี้ก็ พี่หน่องจัดเต็มค่ะทุกๆอย่างค่ะทั้งนะชมว่าทั้งเรื่องของ cast ก็สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ location องค์ประกอบฉากทุกสิ่งอย่างแล้วก็เนื้อเรื่องก็สนุกค่ะดูได้ทุกเพศทุกวัย
ขอขอบคุณซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยค่ะพี่เบิร์ดน้องชมน้องเคแล้วก็น้องพึ่งทุกๆคนที่ได้ร่วมงานกันพี่ดุลนะคะทำให้งานของเราได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ค่ะ
ขอปรบมือดังๆให้กับพระนางแห่งซีรีส์สามหัวใจเสริมใยเหล็กเข็มนราวิทย์บัววันสิริเด่นคุณงามเนตรน้ำมนต์พัชรวลัยดรีมณัฐนพและฝ้ายนันทนาที่ตั้งอกตั้งใจซ้อมการแสดงเพื่อน้องๆในวันเด็กวันเสาร์ที่จะถึงนี้งานนี้นักแสดงทั้งหกทั้งร้องทั้งเต้นกับเพลงมันๆของหญิงลีและเพลง Number One ที่รับรองว่าวันจริงถ้าดูแล้วจะต้องลุกขึ้นมาส่ายสะโพกและเสริงกันกระจายแน่นอน
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกคนนะคะสามารถมาร่วมงานวันเด็กได้นะคะ ที่อาคารมารีนนท์ค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยนะคะ รับรองจุใจแน่นอนค่ะ
เรื่องของกินกับเรื่องของแจกนี่รับรองเต็มที่แน่นอนนะคะ แล้วก็มีการแสดงสนุกๆนะคะ อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมมาสนุกกับพวกเรานะคะ
นางเอกคนสวยคิมเบอร์รี่ได้ฉลองละครเรื่องใหม่แอบรักออนไลน์ลงจอตอนแรกคืนนี้บนเตียงผู้ป่วยซะแล้วค่ะ เพราะเพิ่ง admit เข้าโรงพยาบาลตอนเที่ยงคืนหลังมีอาการเป็นหวัดไข้ขึ้นตัวร้อนเจ็บคอเพราะติดเชื้อ แต่ยังลุยทำงานละครนางร้ายที่รักของผู้จัดพี่หน่อยบุษกรที่สมุทรสาครจนเสร็จ ซึ่งช่วงเวลาที่ถ่ายทำก็ออกอาการอ่อนเพลีย แต่สปิริตแรงยิ้มสู้เข้าฉากกับผีสาวอย่างสดใสสุดๆ สีสันบันเทิงขอส่งกำลังใจให้หายป่วยเร็วๆนะคะ
ส่วนตอนนี้ก็ได้เวลาไปฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งกับคู่จิ้นหมากปริญคิมเบอร์รี่ ในตอนแรกของละครเรื่องใหม่แอบรักออนไลน์แล้วล่ะค่ะ งานนี้ผู้จัดพี่แอนทองประสมเขาการันตีมาว่าแซ่บสุดๆ ค่ะคุณผู้ชม และวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากอัลเบอร์ตาฟอเรตติและเครื่องประดับจากเซฟานีชอแหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ